สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เฟซแตงโมโพสต์อีกแล้วเผยคลิปแซนพร้อมข้อความเด็ดต่ายสายธารโผล่เม้นยังคงมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องสำหรับ Facebook ที่ใช้ชื่อแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์ที่ใช้ชื่อ Happy Melon Official ล่าสุดโพสต์คลิปวิดีโอของแซนวิสาพัฒน์ขณะนั่งอยู่บนเรือในมือถือแก้วไวน์และข้อความว่าไม่อยากให้ร่วมด้วยเลือกมาเพื่ออะไรคะติดอิโมจิมีดและหยดเลือดเขาเคยขู่เราด้านต่ายสายธารนิยมการได้โผล่คอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่าคลิปนี้ถือแก้วไวน์แต่ตรวจไม่เจอแอลกอฮอล์เปล่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ